ประตูบานเดียวพอ นี่ ไม่ลงทุนเลย ลงทุนมีความเสี่ยง เฮ้ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้ รถไฟเราก็จะยาวพร้อมออกเดินทาง เอา ล่วงเอา สุดแล้ว ก็บอกอยู่ว่าเอาซิ 4.9 4.9 4.8 ชีวิต 4.8 ฝั่งนี้พอดียัง ฝั่งนี้พอดีละ จากตรงเนี้ย 1.5 ก็กลายเป็น 4 โอ้ย 3.8 แล้วตรงนี้ก็ 3.4 เอาเป็นสัก 4 กว่ามันจะปิดได้ ชึบ อันนี้ 4 อันนี้ก็ 4 อันนี้ 4.8 อันนี้ก็ 3.8 โอเค สองอันนี้อย่างละ 4 4.8 อันนี้ 3 3.8 แค่นี้ ได้แล้วทุกคน ปรับความเร็วด้วย ตีด ตึก ละ เข้าไม่ได้ ตีตีตี ตึก วันนี้ก็ช้ากว่าเหมือนเดิม จนมาเห็นกับตา จนมาใจมาเจ็บ สีบ่มีบ่เงียดหัวใจที่ให้เจ้า เว้าก็เว้าบ่ได้ จนมาเห็นกับตา จนมาใจมาเจ็บ สีบ่มีบ่เงียดหัวใจที่ให้เจ้า เว้าก็เว้าบ่ได้ จนมาเห็นกับตา จนมาใจมาเจ็บ สีบ่มีบ่เงียดหัวใจที่ให้เจ้า ท้ายขบวน อ่าฮะ ได้สักประมาณเท่านี้ อ่าฮะ ในขนาดนี้ มันมีต้องอย่างเดียวที่ตรงก็คือในความเร็วลูกสูบนะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ที่เราจะได้ทำ อุ้ยสองอันนี้ล้มครับ สองอันนี้ล้ม อ๋อใช่ เรายังไม่ได้ติด เฮง ปิดการชน อันนี้ก็ด้วย ปิดการชน เอ้า ตรงนี้ผิดนะ ตรงนี้ผิด ตรงนี้ผิด ตรงนี้ปิดได้นะ เห็นปะ ตรงนี้เนียน แต่ตรงนี้ไม่เนียน มันถึงจากตรงเนี้ย ทับหัวเราเลย อ่ะฮะ ได้ละ ตอนนี้เราได้รถไฟแล้ว อันนี้คือประตูข้างแรกนะทุกคน เราก็จะกดเปิดดู นี่ มาแล้ว ชึบ ดันเข้ามาฝั่งเนี้ย บอสตรงนี้น่ะ
ช้างพอละ แม่ รอช้างมา1 ชั่วโมงละ
ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe บ๊ายบาย จุ๊บ